วันนี้นะครับก็ มาดูทุเรียน อีก 15 วันก็จะครบ 9 เดือนนะครับ ทุเรียน เพิ่งจะฉีดยาไปเมื่อวานครับมีตัวกินใบแล้ว ใบชุดใหม่ แตกสวยเลย นี่ก็จะเป็นจุดๆนะ เริ่มจะเป็นพุ่มแล้วนะครับ ตอนนี้ยังไม่ค่อยโตครับยังนิ่งๆแต่ก็ยังมีแตกใบให้เห็นนะครับ แต่ตอนนี้แตกสวย แทงยอดสวยมากนะ โอเคครับ เดี๋ยวได้ปีหนึ่งเดี๋ยวเราจะมาถ่ายให้ดูใหม่นะครับว่า เป็นยังไงบ้าง กับทุเรียน ปราณบุรี ทุเรียนเนินพยอม แตกสวย